สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเริ่มต้นในเรื่องของการสมัคร Blogger นะครับ เราสามารถค้นหา Blogger ได้จากนะครับเข้าไปที่ Google แล้วก็ search คำว่า Blogger นะครับ ก็จะปรากฏนะครับชื่อของเว็บไซต์ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท บล็อกเกอร์ ดอท คอม นะครับ คราวนี้ครับเราก็จะ Register Blogger นะครับ เลือก Sign in เข้าสู่ Blogger นะครับ เราก็สามารถที่จะใส่ชื่อของอีเมลนะครับ ถ้ายังไม่มีอีเมลนะครับ ก็เลือกสร้างบัญชีนะครับ ผมเลือกสร้างบัญชีสำหรับตัวเอง เดี๋ยวก็กรอกวันที่นะครับ ปี เก้า ก็ยอมรับข้อกำหนดนะครับ ครับ ก็จะเริ่มต้นเข้าสู่ในส่วนของการต้อนรับเข้าสู่ Blogger นะครับ ชื่อที่จะแสดงนะครับ ประสานซอฟห้าเป็นต้นนะครับ ครับก็จะมีการเข้าสู่ตัว Blogger แล้วนะครับ แล้วก็เมนูทางด้านที่เป็นเมนูหลักก็จะเป็นในเรื่องของการตั้งค่า ก็จะปรากฏในส่วนของ Blogger นะครับ เราสามารถที่จะประสาน Training นะครับ สร้าง Blog ประสาน Training ประสาน training dot blogspot dot com นะครับ บันทึกครับ นี่คือ ยู อาร์ แอล ของ Blog ครับ ผมก็สามารถที่จะโพสต์นะครับ แล้วก็เริ่มสร้างเพจ สร้างออกแบบหน้าเว็บได้ทันทีนะครับ จากการที่จะสมัคร Account Mail ใหม่นะครับ Account Gmail แล้วก็เข้ามาที่ตัว Blogger เพื่อที่จะสร้างโพสต์ต่างๆ แล้วก็เตรียมตัวนะครับ สมัครขอรับโฆษณานะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบลงแค่นี้ครับ ขอบคุณ